สวัสดีค่ะ วันนี้มาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมกันนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรียนรู้วิทยาศาสตร์ บทที่ 1 การสืบเสาะหาความรู้ เรายังอยู่ที่ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์อยู่นะคะ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์มีทั้งหมด 14 ทักษะ ซึ่งแบ่งออกเป็นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นพื้นฐาน มีทั้งหมด 8 ทักษะ แล้วก็ทักษะกระบวนการขั้นสูง มีทั้งหมด 6 ทักษะนะคะ ซึ่งทักษะกระบวนการขั้นพื้นฐาน มีทักษะไหนบ้างคะจำได้ไหมเอ่ย ค่ะ มีทักษะการสังเกต ทักษะการจำแนกประเภท ทักษะการวัด ทักษะการใช้จำนวน ทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล ทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล ทักษะการหาความสัมพันธ์ของสเปซกับเวลา และสุดท้ายคือทักษะการพยากรณ์นะคะ ส่วนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ขั้นสูง หรือขั้นผสมนั้นมีทั้งหมด 6 ทักษะดังนี้นะคะ นั่นก็คือทักษะการตั้งสมมติฐาน ทักษะการกำหนดนิยามเชิงปฏิบัติการ ทักษะการกำหนดและควบคุมตัวแปร ทักษะการทดลอง ทักษะการตีความหมายข้อมูล และลงข้อสรุป และสุดท้ายจะเป็นทักษะการสร้างแบบจำลองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่สำคัญนะคะ ที่นักเรียนนะคะจะต้องเรียนรู้และฝึกฝนให้เกิดความชำนาญสำหรับการเรียนวิทยาศาสตร์ในชั้นเรียนนี้นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ทักษะนั่นเองค่ะ ทักษะแรกคือ ทักษะการวัดนะคะ ทักษะการวัดคือการเลือกใช้เครื่องมือและการใช้เครื่องมือชนิดต่างๆในการวัดหาค่าของสิ่งต่างๆ เช่น ส่วนสูง น้ำหนัก ออกมาเป็นตัวเลขได้อย่างถูกต้อง และเหมาะสมสำหรับสิ่งที่ต้องการวัดนะคะ รวมทั้งระบุหน่วยที่ใช้ในการวัดได้อย่างถูกต้อง ตัวอย่างเครื่องมือที่ใช้ในการวัดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ไม้บรรทัดนะคะ ซึ่งค่าที่ได้นะคะจะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรนะคะ ใช้วัดความยาวไม่มากนะคะ เช่นวัดความยาวของหนังสือ ค่าที่ได้ก็จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรค่ะ ต่อไป เครื่องชั่งสปริงแบบตั้งนะคะ ค่าที่วัดได้นะคะจะมีหน่วยเป็นกิโลกรัมนะคะ เหมาะสำหรับใช้ชั่งหามวลของสิ่งต่างๆ เช่น ผลไม้นะคะ ต่อไป สายวัดนะคะ ค่าที่ได้จะมีหน่วยเป็นเซนติเมตรหรือนิ้วค่ะ เทอร์มอมิเตอร์นะคะ ค่าที่ได้จะมีหน่วยเป็นองศาเซลเซียสนะคะ ซึ่งนั่นก็คือการวัดอุณหภูมินะคะ อย่างเช่นเราเป็นไข้ใช่ไหมคะ เราไปหาหมอ เราก็จะได้วัดไข้ ซึ่งตัวที่วัดไข้เราเรียกว่าปรอทค่ะ ซึ่งใช้วัดอุณหภูมิของเรานะคะ ว่าเรามีอุณหภูมิเท่าไหร่นะคะ ต่อไปนะคะ ทักษะการใช้จำนวน ทักษะการใช้จำนวนเป็นการใช้ความรู้เชิงจำนวนและการคำนวณ โดยวิธีการบวก ลบ คูณ หรือหารค่ะ เพื่อบรรยายสิ่งที่สังเกตหรือทดลองได้ค่ะ ทักษะที่ 3 การตั้งสมมุติฐานนะคะ การตั้งสมมุติฐานเป็นการคิดคำตอบล่วงหน้าก่อนทำการทดลอง โดยอาศัยประสบการณ์ ความรู้เดิม สมมุติฐานที่เราตั้งขึ้นมานะคะ อาจจะถูกหรือผิดก็ได้ค่ะ ทักษะที่ 4 คือ ทักษะการทดลองนะคะ ซึ่งทักษะการทดลองนะคะ คือกระบวนการปฏิบัติในการออกแบบและวางแผนการทดลอง เพื่อหาคำตอบจากการตั้งสมมุติฐานที่เราตั้งไว้ค่ะ ซึ่งการทดลองประกอบไปด้วย 3 ขั้นตอนนะคะ ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 คือ การออกแบบการทดลองค่ะ การออกแบบการทดลอง คือการวางแผนการทดลองก่อนลงมือทดลองจริง เช่น การกำหนดวัสดุอุปกรณ์ กำหนดวิธีการทดลองนะคะ ขั้นตอนที่ 2 คือ การปฏิบัติการทดลองค่ะ เป็นการลงมือปฏิบัติงานจริง และใช้อุปกรณ์ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ และขั้นสุดท้ายคือ การบันทึกผลการทดลองค่ะ การบันทึกผลการทดลองคือ การจดบันทึกข้อมูลที่ได้จากการทดลอง ได้อย่างคล่องแคล่วและถูกต้องนะคะ และทักษะสุดท้ายคือ ทักษะการตีความหมายข้อมูลและการลงข้อสรุปผลค่ะ การตีความหมายข้อมูล คือการแปลความหมายหรือบรรยายลักษณะและสมบัติของข้อมูลที่มีอยู่ โดยอาจใช้ทักษะอื่นเข้ามาช่วยในการแปลความหมาย เช่น การสังเกต ใช้ตัวเลขค่ะ ต่อไป การลงข้อสรุป คือการสรุปความสัมพันธ์ของข้อมูลทั้งหมดที่ได้จากการสังเกตค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นการสำรวจหรือการทดลองก็ได้ค่ะ ต่อไปครูจะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำนะคะ ให้นักเรียนทุกคนนะคะทำลงในสมุดวิทยาศาสตร์เพิ่มเติมนะคะ โดยให้นักเรียนทุกคนนะคะ จับคู่ตัวอักษรด้านขวามือกับข้อความในแต่ละข้อให้สัมพันธ์กันค่ะสำหรับคาบนี้คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันคาบหน้านะคะ